อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะคะ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับครูโนตนิซาสามะแอนะคะ วันนี้นะคะเรามาเจอกันในคาบของชุมนุมนะคะอ่าวันนี้นะคะครูนะคะ มีสิ่งหนึ่งนะคะ อยากให้เรานะคะประดิษฐ์นะคะอ่านะคะ อยากให้เราประดิษฐ์ จากอุปกรณ์ที่ครูได้ครูทางโรงเรียนได้แจกให้นะคะ นั่นก็คือไม้ไอศกรีมนั่นเองนะคะ นี่นี่นะคะ ทุกคนได้รับแล้วใช่ไหมคะอ่าเราได้รับแล้วนะคะ จากสิ่งนี้นะคะอ่าวันนี้เราจะทำกรอบรูปจากไม้ไอติมนะคะ ไม้ไอศกรีมนะคะอ่าเรามาดูนะคะ วันนี้อ่าครูต้องการให้เราทำแบบนี้นะคะ กรอบรูปนะคะอ่านี่ไงอ่าทำแบบนี้เอ้าหลุดแล้วนะคะอ่านะคะ ให้เราทำกรอบรูปแบบนี้นะคะ ให้เราเรียงเรียงกันนะคะ เรียงกันเป็นอ่าเป็นแถวนะคะ เสร็จทีนี้นะคะ ให้เรานะคะเตรียมรูปภาพมาหนึ่งรูปนะคะ รูปอะไรเอ่ย รูปครอบครัวนะคะ รูปครอบครัวของเรานะคะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีรูปอ่ามีไม่มีรูปครอบครัวหรือว่าเราไม่ได้ถ่ายกับครอบครัวนานแล้ว เราสามารถที่จะวาดรูปในแผ่นกระดาษนะคะ แล้วก็เอากระดาษนั้นมาทำเป็นรูปครอบครัวนะคะ เสร็จทีนี้นะคะ ให้เรานะคะแปะลงนะคะ แปะลงในกรอบรูปที่เราเตรียมไว้นะคะอ่าแปะแบบนี้นะคะอ่าแบบนี้นะคะอ่าให้เราแปะแบบนี้นะคะอ่าของครูมันสั้นเกินไปหรือเปล่านะคะอ่าให้เราแปะแบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็นรูปครอบครัวนะคะอ่าจะได้แบบนี้นะคะ เป็นรูปครอบครัวนะคะอ่าเดี๋ยวครูลองแปะนะคะ ของใครนะคะของของนักเรียนนะคะ ใครมีครอบครัวใหญ่นะคะ ก็อาจจะเรียงเรียงไม้ไอติมแบบยาวๆเลยก็ได้นะคะอ่าก็ถ้าใครเป็นครอบครัวเล็กนะคะ อาจจะเรียงให้พอดีกับรูปภาพนะคะอ่ะตอนนี้ครูโน้ตได้แปะไว้แล้วนะคะ ของครูโน้ตก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวของของเรานะคะอ่ะอันนี้มันหลุดนะคะแป๊บหนึ่งโอเคนะคะ นี่ไงของครูโน้ตก็จะเป็นแบบนี้นะคะอ่าส่วนส่วนครอบครัวของเรานะคะ จะมีรูปภาพแบบไหนนะคะ เรามาอวดให้ครูนะคะ ให้ครูโน้ตและก็ให้ครูประจำวิชาดูนะคะ ว่าครอบครัวของเรานะคะ มีสมาชิกกี่คนนะคะ และก็มีใครบ้างนะคะอ่าอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะอ่านะคะ ให้เราทำแบบนี้นะคะ ได้นะอ่าของครูโน้ตอาจจะดูธรรมดาธรรมดานะคะ แต่ว่าครูเชื่อว่าฝีมือของนักเรียนนะคะ ดีกว่าครูโน้ตแน่นอนนะคะ ดังนั้นนะคะให้เรามาอวดครูนะคะ โดยอวดทางไหนคะ อวดทางโน้ตนะคะ โน้ตที่ที่ครูประจำวิชาได้สร้างไว้นะคะ แล้วก็เราถ่ายรูปคู่กับผลงานของเรานะคะ เราคู่กับผลงานของเรานะคะ ถ่ายรูปแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะและแต่เรานะคะอ่าถ่ายรูปให้สวยงามนะคะ ให้หล่อๆให้สวยๆเลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ